ไม่ให้เหลือเสี้ยนมาต่ำต่อให้จันฉายมีชีวิตอยู่ฉันคงไม่ได้เป็นใหญ่แต่ถ้ามึงตายกูกับลูกและเมียเป็นใหญ่แน่
อะไรจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมงานการแสดง มาดักหน้า
ช้าก่อนจันฉาย
จันฉายครับท่านผู้ชมครับ
ตัวคนเดียวไม่มีชีวิตรอดเอาอย่างนี้ไหมล่ะทำตามข้อเสนอเป็นเมียฉันแล้วฉันจะปล่อยเธอ ตบหน้ากูละ
ไล่ฟันจันฉายไปครับเอา
ไม่ตาย
เย้
ก็เลี้ยงไม่โต
อะไรจะเกิดขึ้นกับจันฉายถูกทำร้าย จันฉายนั้นต้องหนีภัยครับท่านผู้ชมครับเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งณถ้ำใหญ่ ถูกทหาร ไล่ฟันมาครับท่านผู้ชมครับ
อะไรกันเนี่ย นี่เจ้าพี่ทำกับหม่อมฉันเช่นนี้ น้ำอ่ะน้ำอ่ะ
จันฉายเห็นบ่อน้ำ หวังที่ นำน้ำนั้น มาชำระร่างกาย กลิ่นคาวเลือดของตัวเองครับเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น จันฉาย
เป็นอะไรอ่ะใคร
จันฉาย เจ้ารู้หรือเปล่าข้าคือใคร
เรากลัวแล้ว
ข้าคือเจ้ากรรมนายเวรของเจ้า
เรากลัวแล้วอย่าทำอะไรเราเลยเราขอร้อง
ข้ารอเจ้ามานานแล้ว เมื่อชาติปางก่อน เจ้าได้ทำผิดไว้ เจ้าได้เป็นนายพรานนั้นนำธนู ยิงลูกนกตกลงมาตายณที่แห่งนี้
เราขอโทษ อย่าทำอะไรเราเลย เราขอร้อง
นกตัวนั้นก็คือข้า ข้ารอ ให้จันชายนั้นมาพบกับข้าที่นี่ เจ้าจะได้รู้ความทรมานของข้า ข้าจะขอสาปเจ้า ให้เป็นนกสีทอง ต่อไปเจ้าจะกลายเป็นนกสีทองจันฉาย เจ้าต้องกลายเป็นนกสีทอง อะไรจะเกิดข ครับท่านผู้ชมครับ
หัวใจ แทบแหลก แตกเป็นเสียง เมื่อสิ้นเสียงคำสาป ถึงคราวดวงหก ตกอับ คงหนี สภาพเมื่อไม่พ้น จำต้องล่องหน ไปบนเวหา จากเมืองกลับมา ตั้ง มน
เจ้าจะกลายเป็นนกสีทองจันฉาย น้ำตาใสๆต้องไหลร่วง พบกับน้องสแตมครับ ลูกนารายณ์
ไม่ได้ ทำผิด แต่ชีวิตพลาดพัง คงหนี เวรกรรม ไม่พ้น สูญสิ้นศักดิ์ศรี ไม่มี ใครสน ชีวิตวกวนสิ้นหวัง ต้องขาดความสุขเมื่อถูกสาป ชีวิตแตกยับวิโยค ต้องสูญ องค์ศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ให้กลายเป็นนก ชีวิตวิโยคตามสั่ง เวรกรรมตามหลอน ใจอ่อนล้า เป็นสา ริกา ไรรัง
ต้องกลับกลายเป็นนกสีทองครับท่านผู้ชมครับ ถูกคำสาป อะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นครับนำชมงานการแสดงครับ จันฉายนั้น คิดขึ้นมาได้ ยังมีราชโอรส อีกองค์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ โยนตกลงมา จากกำแพงเมืองครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ สายตาจันฉาย มองหาลูกของเขา อะไรจะเกิดขึ้นนั้นชมผลงานการแสดงครับเป็นของฝันของฝากจากทีมงานพระเอกหวานมาตลอดทองหยอดลูกนารายณ์ พันสายตาของจันฉายนั้นมองเห็นลูก
ลูก ลูกอยู่ที่ไหน
โฉบเฉียว
ฮะ ลูกแม่
เพื่อจะนำลูกของเขานั้นไปเลี้ยง ถึงจะเป็นนก
ไม่เป็นไรนะลูก อยู่กับแม่ ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ แม่จะขอตั้งชื่อเจ้าว่า สักุณา
ตั้งชื่อว่าสักุณาครับท่านผู้ชมครับ